สวัสดีครับ รังนี้ขาดนะครับผม เหมือนกับว่า โดนลมนะครับผม แต่ยาวครับ บากว่าๆนะครับผม โอเคครับ
ว่าถึงดิน
เตรียมของ
ดังไฟหลงมันไม่การมันไม่การปุ๊บเจอผมนะ
ขึ้น ขึ้นดู ว่า
เปิ่นคบกับเปิ่นเฮาเลย
มันจะเป็นยังไง โอเคครับผม
เกียร์สี่เกียร์ห้าปุ๊บปุ๊บ ผมมาตันได้ทายครัวเลย
มักแล้วตามนะ เอ๊ะจะมาปิ๊บปั๊บปิ๊บแบบ ถ้ามันต่ำๆนี่บ่ชอบแล้วจะเมาอันเออเมาได้ขึ้นสักน้อยเออเมา
ผมแต่ชอบตับตำ
อืมถ้ามันต่ำล่ำก็บ่ไหว
กันขึ้น
มันนั่นจะได้คุกเข่าปาดอ๋อ
เนาะ
เฮ้ยนี่แค่นี้
อย่างแรกเราเป่าควันใส่ก่อนนะครับผม รังไม้สวยนะครับผม ไอ้ก่อนหน้านี้มันขาดไปนะครับ
ล้างเขาแล้ว
มันเป็นควันมากนะ ใส่นิดนึงเลย
อ่า
ครับปันไปพูดเห็นละ
เหลือที่ไพ่กันเลยรู้ไหม
มาเหรอนี่
มอแล้วรูปนะแต่บนเนี่ยกะ
เดี๋ยวออก
เหมาะเสมอ แต่ข้างบนเป็นกิ่งไผ่
ถึงมือ
โอ้
ดับ ดับเลยเตรียมวิ่งเลยนะ
ไม่นะ ไม่ดับได้ไง
มันขึ้นอยากตรงกิ่งไผ่เนี่ย
พี่รับพี่มันหมดเตี้ยแต่ชุดเหงาเลยพี่
ฮะ
ชุดเหงาเลย
เนี่ยกำลังมาถึง
ไปแกงฟัน
ไม่ได้ควันหลุ่มกับควันบดบุมี อันมัดแน่นไป
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
หัวหน้าสวยหัวหน้าสวย หลังหลังออกไหมสวย
แต่ผมมีไหน
มีสวย
เอาเอาวันนี้เสียง งอกไปเลย
ใช่ไหม
อืมนี่
นี่มันก็นั่นน่ะ
อืม มาแรงละ คือเอาไปขวัญ
ควันลุ่มเพื่อกระบวนบ่มี บนบ่มีควัน
หมดคนละ ขึ้นไปละขวัญปีขึ้นไปละหันละ
โอเคโอเค เกสรไม่มีนะครับ
ขวัญนักไปก่อนไป
จับพอดีขวัญเนาะ โอ้โห น้ำสวยครับพี่น้องครับ
นะ น้ำเนี่ย
น้ำในหัง
โอ้
สุดยอด สุด ของหัวน้ำ
เนี่ยมันอยู่ด้านหลุมนะ ดินอย่างเดียวน่ะว่างว่างว่างมาอย่างนั้นปัดควันกันอย่างเงี้ย คือก็ควันอย่างเงี้ย มันแสบตากะ
ต้องรูปกับแซบตาทั้งหมดผมมีควัน <laughs> ยังจะลบอ่ะ
อ่า
เจ็บตาไม่เป็นไร ดีกว่าเจ็บประตา
มันแน่แม่นแกก็ฮะ
แม่แม่นครับ
คนหาเสียขึ้นไปบนบุกไป
ใช่ไหม
มันอยู่ เดี๋ยวไม่แหละอยู่คนเดียวอี้เหรอ
ว่าทางอ่อนยังเหมาะเอา
เอาชั่วเลย
อืม
ยุ่มหนุ่มเพื่อกันนะนักสิ
ฮะ
ยุ่มหนุ่มเพื่อกันนะเลย เอาเอ๊ะ กินกว้างกว้างน่ะ
พี่อย่าเอาหัวน้ำลงก่อนเด้อ
ฮะ
เอาหัวน้ำลงก่อน
เออพี่เอาใส่ถุงนี่เด้อ
เออ
ถุงจะไปน่ะแต่หังแต่พอมันกล้องเนี่ย น้องเป็ดนี่เหรอ อยู่นอกให้ก็ได้เนี่ย
คือขวดนี่
นี่อยู่
ผมแจ้งไป
นี่เราถ้าปัดนะหัวน่ะคือ หมดไรแล้ว
ที่ตลกเนาะต้องลุมอุ้มอุ้มกันสองคนนะ
น่ะ เห็บให้ปลาดงกันนะเฮ้อ ตุ๊บคือเอา
นี่มันหมดแฝงหมดแฝงนี่ นี่
โอเค สวยงาม
จะถึงก็ได้เป
ฮะ
จะถึงก็
ก็ว่า
สุดเลย
หืม
สุดแล้วนะ สุดแล้วเป สุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ถึงก็ ถึงก็ถึงก็
โอ้พอเลยเป
ถึงล่ะ
พอเป
เดี๋ยวเดี๋ยวเกสเจ๊เจียงกรุงเทพจะเอาหางลง
เดี๋ยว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 
เจ๊จะเอาหาง ดังไฟลุ่มเพิ่มเห็นไหม
เอาเลย
ไฟลุ่มเพิ่มจริง ไฟบนบ่มี
ไม่ต้องเพิ่มปีผมจะแก้ขวัญได้
อยู่บนบ่มีควันแน่
ยังบอกขึ้นนะเว้ย ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
เอาเลยเนาะ
ขึ้นละไปขึ้นละขึ้นละ
เราแล้วนี่ เรานี่
ขึ้นละปีกันนี่
โอเค ขึ้นสวย สวยงามสวยงาม
ไปอื่นทำละ ขึ้นไปเห็นน้อยเดียว
ว่าหางหางสวยขนาดนั้น
เขาจะพูดนะเว้ย
เขาจะพูดแล้ว เอาเด้อมีดเด้อ
ดังทุกคุณก่อนเนาะ
ฮะ นี่ก็ไป
มีดลงไปบุล่ะ
คนยิงเลย เออไฟนั่นอยู่ดังนะไฟก่อนนะพูดหน้าไปไฟไหนไหนก็อ่าไหนที่นี่ไปเลย ไปรับเลย
มีดบลงมาเลยไปมีดบลง
มีดบ่ลงนะ
อย่าบอกไปเรียนต่อไปนะ
แน่นอนแน่นอน เอาเอาเลย
อ่ะ เว้ยกล้องอย่าหัน
บลงมาเลยไปมีด
แต่อันร้อยไปบ่ได้เลย
หางเด้อหางเด้อ จะมีตังลงก็หูหาง
พูดออกแล้วสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยัง
โอ้ โอ้พี่
ครับผม กับรังสวยๆนะครับผม
งามได้หรอก
รวมยอดนะครับ
แพ้มันร่อน
ขาวจ้วเลยครับพี่น้องครับ
เหมือนแล้วนะ
โอเคครับ ดูหัวน้ำกันครับ นี่นะครับผมหัวน้ำ อยู่นี่ประมาณตีไปประมาณหกถึงเจ็ดขวดนะครับผม หนักนะครับ หัวน้ำสวยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผมรังนี้สวัสดีครับ